Candy Tv สัปดาห์นี้พบกับ
ที่นี่เนี่ยเปิดมาเพื่อเอาใจคนรักกีฬาแนวใหม่อย่างเซิร์ฟหรือว่ากระดานโต้คลื่นค่ะ
ช่วงซัมเมอร์นี้แบบสาวๆเนี่ยควรจะแต่งเฉดสีไหนดีเฉดสีไหนอินสุดอะคะ
วันนี้เนี่ยเราจะพามาทำหูฟัง
บอกเลยว่าแต่ละเส้นมันไม่เหมือนกัน เพราะว่ามันมันทำด้วยมือ
เป็นช่างตัดผมจริงๆก็น่าจะ สิบ ปีได้ครับที่ตอนนี้ผมเรียกว่าดูแลเกี่ยวกับเรื่อง ผมมีบอดี้สแลมมี ยี่สิบห้า อาร์ Potato ก็วิธีการดูแลผมง่ายๆก็คือ
กับ Candy on T V.